อ๋อเรื่องอะไรตำรวจเขาอะ ท่านอะมาดีว่ามัน
พอดีอะไรเนี่ย
มีหลายอย่าง
ทำไมมันถึงพอดีตลอดเลยอ่ะ
พอดีค่ะ พอดีว่ามีเรื่องของวงการ ฉลากนิดนึงท่านในฐานะ
สะกดรอยตาม เจ็บตาพูดไม่ได้วันนี้
คะ
เชิญครับ
พอดีว่าตอนนี้ค่ะใน
พี่น้องสื่อมวลชนครับ มันพอดีตลอดเลยนะ
มีเรื่องร้อนๆในวงการ
มีอะไรไม่พอดีบ้างเนี่ย
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะว่าโควต้าของทางด้าน
ครับ
ทหารผ่านศึกอย่างไร
เดี๋ยวก่อนนะครับไอ้เรื่องสลากเนี่ย ตั้งแต่มีการปฏิวัติรัฐประหารปี 2557 ห้าเสือกองสลากถูกทำลายหมดไม่เหลือ อันนั้นเป็นอวสานของ การอาชีพการขายสลากหลังจากนั้นก็ยัง ทำเล็กๆน้อยๆซื้อมาขายไปงั้น เรื่องโควต้าสลากไม่ทราบไม่สามารถให้ข้อมูลได้ นะครับ โอเคไหมครับ
แล้วเรื่องสมาชิกพรรคอะที่มีการตั้งข้อสังเกต
สมาชิกพรรคเนี่ยนะครับ เรามีสมาชิกเป็นของจริงและตรวจสอบได้ นะครับในทางตรงข้ามมีพรรคบางพรรคก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนเห็นว่ามันเป็นของปลอม นะครับแต่สำหรับพรรคเรา นะครับชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ ถ้าทำไมถามว่าทำไมสมาชิกมันถึงขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งก็เพราะเราทำงานนะครับ เราอยู่กับพี่น้องประชาชนวันนี้ก็มีพี่น้องชาวใต้ไปรอพบที่พรรคและจะเอารายชื่อสมาชิกพรรคที่เราไม่ได้เตรียมการเลยมาให้ เมื่อวานประชุมพี่น้องพีมูฟก็มีพี่น้องพีมูฟเอาสมาชิก พรรคให้มาอีก 2,000 กว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันถึงเพิ่มครับเพราะเราทำงาน
อย่างบางพรรคนี่จะมีการตรวจสอบไหมคะที่คุณไผ่อะเปิดเผยออกมา
นะครับ อันนี้เนี่ย ต้องฝากกลับเรียนว่าณเวลานี้พรรคเราตั้งหลักได้แล้วแล้วก็ตั้ง นะครับวอลลุ่มในการที่จะเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับทุกๆเรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นผม หัวหน้าพรรคไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่อง นะครับปล่อยให้ เป็น หน้าที่ของวอลลุ่มซึ่งมีท่านประธานยุทธศาสตร์เป็นประธานท่านอยากรู้อะไรก็ถามท่านนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นะครับ
ท่านรองครับมันไม่ใช่การเอาคืนทางการเมืองถูกต้องไหม
ก็จริงๆพวก พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนน่าจะถามว่าคลิปไลน์ที่หลุดออกมาที่มีการประสานสั่งงานให้เล่นทมน.เนี่ยน่าจะพูดประเด็นนี้นะเกียรติทำไมไม่ถามประเด็นนี้ ก็ไม่ถาม นะครับ ก็ เราเป็นนักการเมืองก็เข้าสู่ กระบวนการที่พร้อมถูกตรวจสอบนะครับอันไหนที่ตรวจสอบแล้ว คุณจะใช้วิธีการตรวจสอบแบบกล่าวหา หรือตรวจสอบจากข้อมูลข้อเท็จจริงมาชี้แจง ก็เดี๋ยวฝ่ายยุทธศาสตร์นะครับบอรูมเราก็จะ ดำเนินการเรื่องเหล่านี้ต่อไปโอเคไหมครับ
สงสัยไหมคะว่าทุกครั้งกลายเป็นตำบลกระสุนตกตลอดเลยของรัฐบาล
คือเราสังเกตต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้เขาเรียกว่าต้นสีสุกนะนกเยอะมากต้นไม้ใหญ่ นะครับก็ผมก็ณเวลานี้ก็เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับเราเป็นต้นไม้ใหญ่ก็มีนกมีกามีสัตว์ต่างๆมาอาศัยเยอะๆนะครับอันไหนที่เป็นสัตว์ที่ไม่ทำร้ายคนอื่นมาอาศัยต้นไม้นั้นก็ดูมีเสียงนกเสียงการ้องไพเราะแต่ถ้ามีสัตว์ต้นสัตว์นี้ไปตามกินคนนู้นคนนี้ก็ถูกโจมตีเป็นเรื่องปกติเราต้องยอมรับได้การเป็นนักการเมือง นะครับอย่าไปซีเรียส
ว่าครั้งนี้โดนหนักมากไหมคะเพราะว่ามีหลาย
ไม่นะ
ก็มาพัวพัน
ไม่นะ ผมว่าครั้งนี้เบามากสำหรับชีวิตผมนะชีวิตผมผ่านอะไรมาเยอะแล้วพี่น้องเห็นไหมครับตอนสมัยเป็นนักการเมืองแรกๆเนี่ย โดนสารพัดเรื่องเราก็ผ่านกระบวนการยุติธรรมมาหมด
แสดงว่าหลัง
ท่านนายกกำลังเดินทางมาเดี๋ยวก็ถามท่านนายกต่อนะครับ
จากนี้ไม่ว่าจะเจออะไรก็พร้อมชนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่พร้อมชน เรานะครับเราต้องยืนอยู่บนพื้นฐานความจริงนะครับเราถูกตรวจสอบโดยกล่าวหาเราก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าคำกล่าวหาของคุณมันไม่ใช่ นะครับ หลายๆเรื่องท่านก็เห็นแล้วนะครับลายหลุดออกมานี่ยังมีลายอีกนะน้องบางคนที่แฉเรื่องสลากเนี่ยคุยกับผมเนี่ยนะครับแต่ผมก็ยังไม่อยากจะไปทำลายอนาคต ความบริสุทธิ์ของน้อง
แสดงว่าในมือก็มีข้อมูลที่
ๆในมือก็มีข้อมูลเยอะท่านนายกมาแล้วถามท่านนายกต่อนะครับ ใครบอกไม่ดำเนินคดีล่ะแต่ไม่พูดมากกว่ามั้งท่านนายกครับสวัสดีครับ
หมายถึงเรื่องสลากนี่เหรอคะที่มีหลักฐานนะคะท่านธรรมนัส
ท่านนายกต่อเลยไหมครับ เรื่องสลากครับท่านนายก
ทหารผ่านศึกนะคะท่าน
พี่ป้อมสวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่ได้สวัสดีครับพี่ได้วันนี้ได้ไหมเดี๋ยวโทรหานะ ไม่จะถาม
อยากรู้ เมื่อกี้จะให้พูดเรื่องอะไรไม่ถามเรื่องอะไร
เยอะไม่ทำกันไหมอยากพิมพ์อ่ะไม่พี่เอกนิติ
ท่านเอกนิตินะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพิมพ์ไม่ทัน
เรื่องมึงไลฟ์ไปก็ได้เดี๋ยว
เรื่องสลากแยกเรื่องสลากออกมาก็ได้
สมาชิกพรรคมันไม่เรื่องเดียวนะ
เอารวมกันไหมล่ะ
คนละเรื่อง สมาชิกพรรค
ไม่สมาชิกพรรคคือ
ตอนนี้มันมีการบอกว่า
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของโควต้าหวยที่มีการถูกกล่าวหานะครับว่าโควต้าเนี่ยถูก
ได้ละ
แปรสภาพไปอยู่กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับท่านร้อยเอกธรรมนัสเองก็บอกว่าเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยครับทางตนเองเนี่ยก็มีเรื่องของหลักฐานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของการที่มีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยมีการ ตั้งทีมนะครับในการที่จะมา ในการที่จะตั้ง ในการที่จะตั้ง เรื่องของบางทีมนะครับในการที่จะโจมตีทางการเมืองซึ่งหลังจากนี้หาก ดำเนินการโดยไม่ถูกต้องเนี่ยก็ให้ฝ่ายยุทธศาสตร์ของพรรคไปดำเนินการตามกฎหมายนะครับพร้อมยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการพิสูจน์ความถูกต้องนะครับไม่ใช่การเอาคืนทางการเมืองแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นการตอบคำถามส่วนท่านนายกรัฐมนตรีมาเมื่อสักครู่นี้ก็ขึ้นไปพร้อมกับร้อยเอกธรรมนัสนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเดี๋ยววันนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของบรรดารัฐมนตรีที่เดินทางมาถึงก่อนหน้านี้กันครับ
ก็ตอบคำถามแค่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านรองนายกรัฐมนตรี โอ้เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะพอดีว่ามีกล้องอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
แนวทางการแก้ปัญหานะคะว่าจะต้องทำยังไงเพราะว่าเหมือนกับถ้าซื้อราคาปกติของก็น้อยลงอยู่แล้ว แล้วพอเป็นซื้อคนครึ่งนี่เหมือนราคาบวกขึ้นอะ
จริงๆแล้วราคาทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะคะเราไปช่วยดูให้มีราคาลดลงด้วยซ้ำถ้าจำได้ก่อนที่จะมีการให้ รายการคนละครึ่งเนี่ยค่ะสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราไปร่วมมือกับห้างท้องถิ่นที่เป็น Modern Trade ทั่วประเทศเนี่ยให้ช่วยกันลดราคาด้วยซ้ำไปเพื่อให้เงินที่ประชาชนจะได้ทั้งคนละครึ่งแล้วก็สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องราคาก็ช่วยดูแลอยู่คราวนี้เนี่ยทางอธิบดีกรมการค้าภายในก็ร่วมกันกับพาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็ลงไปดูในทั่วพื้นที่นะคะวันแรกๆก็อาจจะเห็นมีข่าวที่ว่าถ้าเป็นคนละครึ่งเป็นราคาหนึ่งถ้าเป็นราคาปกติเป็นราคาหนึ่งอันนี้เราก็ไปดูแล้วเราก็ให้ ข้อมูลแล้วก็ขอให้เขาช่วย ทำให้ถูกต้องไม่งั้นก็คงจะต้องมีมาตรการในการจัดการนะคะซึ่งก็เงียบหายไปแต่ส่วนที่เมื่อสักครู่นี้ถามคือเรื่องของ VAT เนี่ยค่ะก็ทราบจากเป็น สิ่งที่ท่านรองนายกได้สั่งการลงมาก็เช่นกันค่ะก็ให้ทางกรมการค้าภายในแล้วก็ทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยลงไปดูแลถ้าเจอเราก็อธิบายแล้วก็คิดว่าคงไม่มีใครมีความตั้งใจอาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบ VAT ก็เลยต้องขึ้นมามีราคา VAT เพราะว่าครั้งนี้คนละครึ่ง plus เนี่ยเรามีในเรื่องของคนที่อยู่ในระบบภาษีและคนที่ไม่อยู่ในระบบภาษีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีความเข้าใจผิดก็ถือว่าเป็นการค่อยๆไปอธิบายให้แค่นั้นเองค่ะ นะคะขอบคุณมากค่ะ
ทำหมูเป็นกล่องเพิ่งยังไม่พร้อมครับ
ค่ะรัฐมนตรีคะในฐานะที่ดูแลสำนักงานทรัพยากรน้ำเนี่ยในเรื่องของฝนตกน้ำท่วมในกทมเนี่ยเหมือนมันตกซ้ำตกอะไรแล้วมันระบายไม่ทันมีวิธีแก้ปัญหา
อ่า คือ2 วันวันนี้นี่ ฝนตกปริมาณฝนเนี่ย มันมากอย่างที่พวกเราทราบบางพื้นที่นี่มันรอระบาย แต่ว่าการจัดการที่กทมเขาจัดการอยู่นี่มันก็แก้ไขปัญหาระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าถ้าไม่ตกมาซ้ำอีกไม่ตกมาแบบปริมาณที่ผ่านมานี่มันก็จะไม่มีปัญหานะครับคืออย่างนี้ เราต้องเข้าใจว่าพื้นที่ของกทมส่วนหนึ่งนี่ ถ้าฝนปริมาณฝนมามากๆนี่ยังไงก็ต้องเป็นแบบนี้ ในระยะยาวนี่มันต้องแก้ ที่กทมกำลังพยายามที่จะแก้ระยะยาวที่จะทำอุโมงค์ ฉะนั้นที่จะไหลให้ระบายมากกว่านี้ให้เร็วกว่านี้ฉะนั้น ก็บอกว่า เพียงแต่ ฝนเหมือนฝนจะหลงฤดูอ่ะมันเริ่มมา กทมแล้วก็ลงใต้นะครับที่ผมก็ว่าถ้า ยังอยู่แบบนี้ก็คงจะแก้ไขนะก็ติดตาม อุตุนิยมอยู่นะครับ
ตรงนี้ต้องกำชับกทมไหมคะว่านอกจากรอระบายแล้วมีวิธีไหนจะระบายให้เร็วที่สุดเพราะว่าทะเลมันขึ้นมา
คือ ไม่กทมเขาก็ไม่นิ่งนอนใจนะเขาก็ วันแรกที่ท่วม ผม6 ทุ่มเนี่ยผมผ่านไปยังเห็นเจ้าหน้าที่ช่วยกันอยู่นะครับเขาก็กำชับอยู่นะครับก็คุยกับท่านผู้ว่าอยู่
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยคือกทมถ้าเกิน60
นะครับ
มิลเนี่ยมันจะท่วม
ครับ
แล้วทีนี้การขยายท่อที่บอกว่าก่อนหน้านี้จะมีการขยายท่อเรื่องเปลี่ยนในการลอกระบายเขามันมีการดำเนินกันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วทำไมมันก็ยังรอระบายแบบเวลามันเหมือนมันนานมากขึ้นจะเกินชั่วโมง2
โอ้
ชั่วโมง
พื้นที่มันกว้างขึ้นไงพื้นที่แล้วทีนี้อุปสรรคหนึ่งก็คือการก่อสร้าง ในกทมเราด้วยในรถไฟฟ้ามันก็เป็นอุปสรรคหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันก็ได้กำชับได้คุยกับท่านผู้ว่าอยู่ว่าท่านก็ทำงานเต็มที่ก็เร่งที่จะไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนเราก็ติดตาม พยากรณ์อากาศอยู่ตลอดเวลานะครับ นะโอเคครับ ถ่ายรูปคู่ได้ ถ่ายรูปคู่ได้ โอเคครับ thank you ขอบคุณ
ครับผมครับได้
สองประเด็นถามเรื่องที่เขาบอกมีนักการเมือง7 คนอะไร รวมถึงคนใกล้ชิดรัฐบาลเกี่ยวกับพวกฟอกเงินเนี่ยยุติธรรมได้ตรวจสอบว่ามีจริงหรือเปล่า
ครับก็ในส่วนคำถามนี้ครับตรวจสอบนะครับก็ยังไม่พบนะครับ ในส่วนของนักการเมืองทั้ง7คนนะครับแต่ว่าบางส่วนเนี่ย ที่เราดำเนินการนะครับตามที่เป็นข่าวเนี่ย ในส่วนนี้ก็ ก็ได้ดำเนินการแล้วก็ตรวจสอบก็มีบางส่วนก็มีพบว่าเคยมีการกระทำผิดจริงนะครับซึ่งวันนี้นะครับวันนี้ผมก็ได้ ประสานงานนะครับเชิญทางท่านผู้การสงขลาเนี่ย เอาสำนวนมาพูดคุยนะครับดูในรายละเอียดที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะซึ่งได้ประสานทางท่านผู้บัญชาการภาค 9แล้วนะครับเป็นการประสานงานกันครับผมครับ
เรื่องของเส้นเงินพรรคการเมืองชอช้างครับ อันนี้ใกล้จะได้ความชัดเจนเมื่อไหร่
ก็ขออนุญาตดูวันนี้นิดหนึ่งนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราทำการจับกุม คดีการพนันออนไลน์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย18 คดีนะครับความเสียหายในประมาณ 35,000 ล้านนะครับที่ผ่านมาส่วนคดีนี้ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องทำการตรวจสอบซึ่งวันนี้ฮะช่วงบ่ายเนี่ยหลังจากประชุมครม.เสร็จนะผมก็จะกลับไปแล้วก็จะไปดูในรายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับผมซึ่งเมื่อวานนี้ทางเอกอัครราชทูตจีนได้มาพบเนี่ยก็ ให้ความ สำคัญกับเรื่องการประสานความร่วมมือทางด้านกฎหมายนะครับแล้วก็ในเรื่องของสแกมเมอร์นะครับซึ่งท่านก็ได้พบกับท่านนายกแล้วท่านก็บอกว่าท่านนายกก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ทางเราก็ยืนยันนะครับที่จะปราบปรามโดยเมื่อวานนี้ก็มีทั้งอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับท่านผู้บัญชาการ สอบสวนในการทางเทคโนโลยีนะครับท่านสุรพลแล้วก็หลายส่วนที่เกี่ยวข้องได้ไปร่วมและพูดคุยกับทางคณะของเอกอัครราชทูตจีนครับผม
ที่บอกว่าจะเรียกมาดูนี่คือจะดูคดีทั้งหมดหรือว่าดูเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับชอช้างคะ จำนวนเก่าอะค่ะ
จำนวนที่เกี่ยวข้องกับทางนักการเมืองทั้งหมดครับผม
นักการเมืองทั้งหมดนี่คือที่เกี่ยวข้อง
ก็ตอนนี้ให้เขาเอามาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องแล้วทางท่านผู้การเนี่ยและคณะเนี่ยก็จะให้ดูตอนนี้ผมยังไม่ได้เห็นรายละเอียดคงเป็นช่วงบ่ายครับผม
แล้วถ้าดูแล้วจะรื้อคดีไหมคะหรือว่า
ไม่รื้อให้เราไม่มีอำนาจไปรื้อเราก็คงต้องไปประสานทางท่านผู้การว่า ทำให้ถูกต้องอันไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ควรจะต้องทำครับผม
แสดงว่า7รายชื่อนี่ทางการ มีตัวตนระบุชัดเจนได้หมดแล้วใช่ไหม
ไอ้7รายชื่อนี่ผมไม่ยืนยันนะเพราะว่าในส่วนของผมเนี่ยก็จะดูในส่วนที่ เราตั้งเป็น เรื่องสืบสวนของ คดีพิเศษของ DSI ครับผม7รายชื่อนี้เราก็สอบถามหลายท่านที่พูดก็ยังไม่มีใครให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าเป็นใครยังไงนะครับแต่ก็จะพยายามตรวจสอบ ในเรื่องของนักการเมืองที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับผมเรื่องนี้เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีครับผม
จะตั้งต้นยังไงครับในเมื่ออาจจะยังไม่ได้ระบุตัวตนได้ชัดเจนว่าใครบ้าง
ต้องมีนะครับก็ต้องมีเส้นเงินมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับอันไหนปรากฏแล้วเนี่ยอย่างที่ท่านคงทราบอยู่แล้วนักการเมืองชอช้างเนี่ยซึ่งปรากฏในเรื่องข้อเท็จจริงอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เราก็ ประสานงานนะครับไม่ได้ว่าเรียกหรือสั่งการเลยว่าประสานงานเนี่ยผ่านทางท่านผู้บัญชาการภาค 9นะครับว่าให้ทางท่านผู้การสงขลาเนี่ยมาพูดคุยนะครับอันไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ควรจะทำอันไหนที่มันไม่ถูกต้องก็ควรจะต้องแก้ไข ครับผม
ที่บอกว่ายังไม่ได้ทำต้องทำนี่หมายว่า
ยังไม่ทราบเลยนะครับนี่เป็นนโยบายที่ผมคิดไว้ที่พูดคุยกับทางท่านผู้บัญชาการนะครับก็ขอดูตอน ช่วงบ่ายนิดนึงนะครับว่าท่านก็ดีนะท่านผู้การท่านผู้บัญชาการท่านก็ให้ความร่วมมือดีท่านก็นัดวันเองอะไรเองที่วันไหนที่มีเวลาที่ตรงกันก็ได้มาพูดคุยขออย่าดูสำนวนเพราะว่ามันเป็น คดีที่ผ่านมาก็พอสมควรแล้วนะครับเราก็จะได้ดูในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องพร้อมครับนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีก็ เร่งเรื่องสแกมเมอร์เป็นปัญหาหลักจริงนะครับอย่างที่ผ่านมาแต่ละวันเนี่ยอย่าง เมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยทาง war room ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็สามารถนะครับช่วยเหลือเหยื่อที่กำลังจะโอนเงินได้นะครับซึ่งตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ทำงานอย่าง เข้มแข็งนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยมากด้วยซึ่งก็อาจจะหยิบยกมาเป็น แบบนะเป็นโมเดลในการทำงานในแต่ละภาคด้วยนะครับเพราะว่ามีการมอนิเตอร์ทุกอย่างการโอนเงินนะครับของ พวกบัญชีม้าอะไรต่างๆเนี่ยที่พอเราทราบตัวเนี่ยเราก็จะมอนิเตอร์ตรงนี้เลยถ้ามีเงินเข้ามาเนี่ย เข้ามาจากบัญชีไหนยังไงเนี่ยเราก็จะไปชนกับทางผู้เสียหายเลยครับผม โอเคนะครับครับผมครับครับผมครับสวัสดีครับ